การขอหวยนะครับมันมี108วิธีและนี่ก็อาจจะเป็นวิธีที่99ก็เป็นได้เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ มาพี่น้อง มาขอหวยอยู่โพนปวกพี่น้อง บอกต่อ FC เข้าใจไหม พากันไปซื้อเอานะเข้าใจไหม FC โบเข้าใจนะ มันมี108วิธีและนี่ก็คือ เป็นวิธีที่99ก็เป็นได้ มาตามโบมาเข้าใจไหมอย่าให้โบโมโห อันนี้คือโพนปวก ที่เราหาเหตุการณ์ตอนนั้น เข้าใจไหม และนี่คืออีก วิธีที่99ก็เป็นได้ นะขอหวยถูกวิธี นำพาไปถูกหวยรางวัลที่1หรือรางวัลข้างเคียง ก็เป็นได้เข้าใจไหม ขั้นแรก เราก็ทำการจุดธูปก่อนเข้าใจไหม ถ้าทำไม่ถูกวิธีโบ้ไม่ชอบเลยเข้าใจไหม มาดูวิธีที่99เอามาธูปกี่ดอกก็ช่างมันขอให้มันมีควันเข้าใจไหม จุดธูปกัน บางคนก็ จะขอหวยกันตอนเวลากลางคืน แต่สำหรับโบ้ ขอกลางวัน เข้าใจไหม จุดก่อนครับ นี่
ทำไมถึงขอกลางวันน่ะ
เพราะกลางคืนโบ้กลัวผี เข้าใจไหม
แล้วขอหวยขอกับอะไรอ่ะ
ขอกับต้นไม้ ไปขอกับปู่หลวยแล้ววิ่งป่าลาบ เดี๋ยวอัญเชิญปู่หลวยมาเอง ทูบครับ ติดแล้ว นี่ เรียก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาก่อนนะครับตอนนี้เข้าใจไหม ยกมือใส่หัวแล้วก็มา เสร็จแล้ว ก็ปักธูปลงไปที่ใต้ต้นไม้ แบบนี้เข้าใจไหม นี่รอแป๊บหนึ่ง วันนี้เราจะเอา เลขธูปกับเลขแป้ง อันนี้คือแป้งเราเข้าใจไหม อันแรกแล้วก็เอาใส่มือก่อนแบบนี้ เทไปเยอะๆเลยเข้าใจไหม FC โบเข้าใจไหม FC โบ มาใกล้ๆแบบนี้ ตาดีได้ตาดีเสียนะ ดูเอาเองนะ FC โบนะ แล้วก็ลูบไปอย่างนี้ ลูบไปอย่างนี้ ลูบลงไปอย่างนี้ครับ ดูซิมันมีตัวอะไรบ้าง ลองไปใกล้ๆเราดูดิ เห็นไหมเห็นเลขไหม เลขอะไร เลขอะไรครับ นี่ ดูเอานะเลขอะไรนะนี่ เข้าใจไหม ถ้ายังไม่เห็นตัวเลขตรงที่แป้ง เดี๋ยวโบ้ก็จะมาแนะนำวิธีที่สองเข้าใจไหม วิธีที่สองก็คือ จะเลยตัวเลขแน่นอน จุดธูปลงไปอันนี้คือวิธีที่สองนะ วิธีที่สองยังไม่ถึง108วิธี ถ้าไม่ถูกก็อย่ามาว่าโบ้นะเพราะโบ้ไม่ชอบ เข้าใจไหม นะ ถ้าใครไม่เห็นก็จะรอดูธูปตรงนี้นะเข้าใจไหม แล้วก็พากันเอาไปซื้อหวยได้ โอ้ยโอ้ยฮอน โบ้ฮอนมือ ลมมาแล้วครับตอนนี้ ลมมานะครับอัญเชิญ ผีสางเทวดากำลังมาครับลมพัดโวยๆเลยตอนนี้ นี่ติดแล้วใช่ไหม โดนเข้าไปอีก เสียเวลา ถ้าเผาได้ก็เผาแม่งเลย อะไรมันต้องรอนานเข้าใจไหม เก็บสีโบนะ ก็จะปักลงตรงนี้ อุ้ย ของแรงจริง งั้นปักไม่อยู่ละ ปักแม่งตรงนี้เลย
ใหม่ต้นใหม่ซะด้วย
มันปักไม่ได้แล้ว แล้วเราก็รอธูปหมดแล้วก็ดูตัวเลขเข้าใจไหมแล้วก็พากันเอาไปซื้อหวยกันนะวันนี้นะ FC โบนะ นี่คือ วิธีที่99ยังไม่ถึงวิธีที่108เชื่อโบ แต่ถ้าออกมานะครับ ถ้าหวยออกมาตรงๆก็โอนตังมาให้โบซื้อเหล้าด้วยเข้าใจไหม
ปีที่สามจริง
และนี่คือวิธีที่3เข้าใจไหม พัดแล้ว มันไม่ ก็ใช้วิธีนี้ เข้าใจไหม โบ้ปวดขา แล้ว โบ้ก็ได้เลขเด็ด สำหรับ FC โบ้เข้าใจไหม และนี่คือเลขที่โบ้จะบอกวันนี้ ให้ FC ไปซื้อเอา ดวงใครดวงมันเข้าใจไหม ถ้าถูก โอนตังมาให้โบ้ซื้อเหล้าด้วยถ้าไม่ถูก อย่าคอมเมนต์ด่าโบ้เข้าใจไหมมาดู 2 1 4กลับเอา แล้วนี่ถ้าใครตาดี ก็ดูเอา มันจะเลี้ยงจึงคืง เข้าใจไหม นะมานี่2 1 4นะ สลับโบ ให้ไปแค่นี้ FC ทุกคน เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เอาไปซื้อหวยได้ เข้าใจไหม แค่นี้แหละสลับโบมาได้แค่นี้ เสียงเอาเข้าใจไหม